ในฐานะเกิดมาโดยไม่มีพ่อที่เราบอกว่าสร้างมาเหมือนกัน ในโองการหนึ่งที่เราพูดให้ท่านนบีอีซาได้มีความสำนึกอยู่ตลอดได้มีความ เตรียมเนื้อเตรียมตัวถึงเนี่ยมาที่เรามอบให้กับท่านนบีอีซาเนี่ยเราบอกว่าอิซกอลัลลอฮุยาอีซา จงรำลึกถึงเมื่ออัลลอฮ์ได้กล่าวว่าโออีซาอิบนามารยามบุตรของมารยามเอ๋ยอุซกุรเนียมาตีเจ้านี่จงนึกถึงบุญคุณของฉันนะ เนียมัตของฉันนะ อะไรกะที่ได้มอบให้กับเจ้า วะอาลาวาลิดะติกะ และก็ได้มอบให้กับแม่ของเจ้าอิซอัยยัตุกะบิรูฮิลกุดุสครั้นเมื่อ ข้าเนี่ยได้ส่งเสริมสนับสนุนเจ้าด้วยการส่ง วิญญาณอันบริสุทธิ์มาคือท่านญิบรีล ตุกัลลิมุนนาสฟิลมหดิวะกะฮลาแล้วก็ให้เจ้าเนี่ยได้เคยสนทนากับคนตั้งแต่เจ้านั้นยังอยู่ ในเปหรือว่าอยู่แบเบาะอยู่ ยังอยู่ในเปเนี่ยให้คุยกับคนแล้ววะกะฮลาแล้วก็ได้คุยกับคนอีกในช่วงวัยกลางคน วะอิซอัลลัมตุกัลกิตาบะวัลฮิกมะตะ แล้วก็ให้รำลึกถึงว่า เราเนี่ยได้สอนให้เจ้ารู้จักคัมภีร์ รู้จักเป้าหมายของคัมภีร์รู้จักเตารอรู้จักอินญีล วะอิซตัคลุกุมินัตตัยมินัตตีนกะไฮอะติตตัยริบิอิซนี ฟะตัมฟุคุฟีฮาฟะตะกูนุตัยรัมบิอิซนีแล้วก็ให้นึกถึงในครั้งที่เจ้าเนี่ยได้รับมุอญิซาตจากข้าโดยการที่เราได้สั่งให้เจ้านั้นเอาดินปั้นนก เอาดินดินเหนียวปั้นเป็นรูปนกขึ้นมาแล้วก็สั่งให้เจ้านั้นเป่า เข้าไปใน นกซึ่งปั้นมาจากดินแล้วก็กลายเป็นนกจริงขึ้นมา อันนี้เป็นมุอญิซาต นะเป็นมุอญิซาต นายดิเรกกุเรชีก็ไปเอาความหมายจาก มุฮัมมัดอาลีลาโฮหรือว่าหนังสือของกอดิยานีบอกว่า นบีอีซาก็แค่ว่า เอาดินมาปั้นเป็นนกเป็นนกเก๊อย่างนั้นแหละ ทำเป็นตัวอย่างเป็นรูปแบบแต่ว่าไม่ได้เป็น ไม่ได้เป่าไปแล้วมีชีวิตขึ้นมาไม่เชื่อในมุอญิซาตนั้นนี้ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับหนังสือที่เขาเขียนเอาไว้ เขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่เราแค่เขาเอาดินมาปั้นเป็นนกเกอย่างนั้นเอง ไม่ใช่นกจริงแต่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีอีซาเนี่ยแสดงตรงนี้ให้เป็นมุอญิซาตปั้นเป็นรูปนกแล้วก็เป่าเข้าไปกลายเป็นนกมีชีวิตขึ้นมา เหมือนกันตอนที่ เขาไม่เชื่อเรื่องนบีอิบรอฮีม เอานกมา แล้วก็สับนะฮะสับสับเป็นเสียงๆแล้วไปปล่อยตามยอดเขาสี่จุดสี่ยอดเขา แล้วก็ให้เรียกกลับมา ก็บอกว่าเอานกไปเลี้ยงให้เชื่องแล้วก็เอาไปปล่อยเหมือนกับเราเลี้ยงนกพิราบอะไรเงี้ยแหละไปปล่อยตามไกลๆเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะวิ่งมาหาเราเอง แต่นบีอิบรอฮีมน่ะสับนกจนกระทั่งเป็นชิ้นๆ เอานกไปวางไว้ตามอะไรยอดเขาแล้วก็เรียกมาแล้วมันจะมาไหม มันมามันกลายเป็นนกกลับวิ่งบินเข้ามาหาอะไรท่านนบีอิบรอฮีมแต่ว่าพวกกอริยานีไม่เชื่อดิเรกก็ไปเอามาแปลเผยแพร่ในเมืองไทย ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องเขาเลี้ยงนกให้เชื่องแล้วก็ไปปล่อยมันก็บินกลับมา ไม่เชื่อมุญิซะห์ จากนั้น วะตุบริอุลอักมะฮะวัลอับรอซบิอิซนีแล้วก็ให้นึกถึงเนียมัตในการที่ฉันได้ทำให้เจ้าเนี่ยรักษาคนตาบอด ให้หายท่านนบีอีซาเอามือลูบ ที่เรียกว่ามาเซียมาเซียมาเซียแปลว่าอะไรจอมลูบนบีอีซาเนี่ย มือของท่านเนี่ย มีรัศมีนะลูบปุ๊บคนตาบอดมาหาท่านนบีอีซานบีอีซา รักษาด้วยการลูบทีเดียว ตาหายเลย หายบอดเลย อีกคนนึงเป็นโรคเรื้อนเต็มตัวเลยใครก็รังเกียจเห็นแล้วก็หนีกันทั้งนั้นแหละนบีอีซาเอามือลูบ หาย โรคเรื้อนหายเลย แล้วบอกนึกถึง อะไรสิ่งที่เราให้แบบเนี้ยไม่ได้ให้กับใครนะเจ้านี่ลูบไปเรื่องโรคภัยหายหมดนบีอีซารักษาคนได้ วะอิซตักวะอิซตุคริจุลเมาตาบิอิซนีแล้วก็ได้เคยให้เจ้าเนี่ยทำให้คนตายไปแล้วฟื้นคืนชีพ ให้ลุกเดินออกมาจากโลง คนตายไปแล้วนบีอีซาน่ะ เป่าให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วก็เดินขึ้นมาจากโลงได้นะ วะอิซกะฟัฟตุบะนีอิสรออีลอันกะ อิจจิตะฮุมบิลบัยยินาตแล้วก็ได้เคยช่วยเจ้าในการที่จะยับยั้งป้องกันพวกบันิอิสรออีลที่ต้องการจะสังหารชีวิตเจ้ามาแล้ว เห็นว่านบีอีซานะเผยแพร่เรื่องอะไรที่เขาไม่เชื่อก็ต้องการจะสังหารนบีอีซา ในขณะที่นบีอีซาพูดความจริงฟะกอลัลลซีนะกะฟะรูมินฮุมไอ้พวกบันิอิสรออีลไอ้พวกยะฮูดนี่ก็บอกว่าอินนะฮาอินฮาซาอิลลาซิฮรุมมุบีนนบีอีซาทำเรื่องกรอมัตเรื่องมุญิซาต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องของพวกนักไสยศาสตร์เวทมนต์ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเรื่องของการให้ เกิดสิ่งที่เป็นมุญิซาทำให้นกกลายมีชีวิตขึ้นมานะลูบรักษาคน จากคนเป็นโรคร้ายแล้วก็หายทันทีเนี่ยอีกหลายเรื่องหลายราวที่ท่านนบีอีซานั้นได้ทำขึ้นมาก็บอกว่าเป็นเรื่องเสีย เซเฮตก็คือเรื่องของภาพลวงตาของนักเวทมนต์ไสยศาสตร์ที่ทำ วะอิซเอาไฮตุอิลัลฮาวารียีนะอันอามินูบีวะบิรอซูลี แล้วก็ให้รำลึกถึงนะในครั้งที่ฉันได้ให้บรรดาสาวกของท่าน พวกท่านนั้น ได้สั่งให้ศรัทธา ต่อต่อพระองค์แล้วก็ศรัทธาต่อรอซูลของพระองค์ก็ลูอามันนาวะชัดบิอันนานามุสลิมูนพวกเรานั้นก็บอกว่าเรานั้นศรัทธาแล้วขอยืนยันว่าเรานั้นเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามเชื่อมั่นนะครับยอมจำนน นี่เป็นสิ่งที่เราพูดกับนบีอีซาว่าอย่าลืมนะเนี่ยมัดอันเนี้ยมันเยอะเหลือเกินที่ฉันได้ให้กับเจ้าเนี่ยให้นบีอีซานึกโดยตลอด ว่า ทุกครั้งที่จะทำงานอะไรไปให้นึกเนี่ยมัดอันยิ่งใหญ่แบบนี้ เราเนี่ยก็เหมือนกัน บางทีเราได้เนี่ยมัดอะไรมาเยอะ แต่พออยู่ไปนานๆเนี่ย เรามักจะไม่ค่อยได้มองเนี่ยมัดที่เราให้ มันสาว่า มันไม่ได้มีมากเหมือนคนอื่นเท่าไหร่ มันน่าจะได้มากกว่านี้ แต่เราลืมไปไอ้ที่มีมาโดยตลอดเนี่ยมันเป็นเนี่ยมัดที่เรารักษาเรามาแบบ อย่างดีเลยไม่ให้ตัวเองกลายเป็นคนฟาซิก ไม่ให้ไม่ให้ตัวเองกลายเป็นคนทรยศต่ออัลเลาะห์ เป็นคนทิ้งละหมาดเป็นคนไม่รู้จักศาสนาเป็นคนที่ไม่เอาญาติเอาพวกเราอยู่กันมาแบบนี้นะมันเปลี่ยนเป็นเนี่ยมันที่ มันสำคัญนะแต่เรา อยู่ไปนานๆรู้สึกว่าชีวิตมันแค่นี้เองเหรอ ก็วันๆมันก็มีแต่เจอหน้าพี่น้องก็ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำไป ก็เรียนก็เรียนก็เท่านั้นแหละเรียนนึกไปนึกมาสาวว่าจะไม่สำคัญแต่ละ ก็ลืมไป คิดที่จะหาหนทางอะไรใหม่ที่มันมันเปลี่ยนบรรยากาศของชีวิตหน่อยให้มันสู้ซ่าหน่อยให้มันไป ชนิดที่ว่าไปอะไรนอกลู่นอกทางหน่อยแบบนั้นหรือเปล่า บางทีเราลืมเนี่ยมันอัลลอฮ์ให้เราอยู่แบบนี้ได้ โดยรักษาให้เราเป็นคนที่มีสุขภาพพออยู่พอมีแข็งแรงไม่ได้เดือดร้อนขนาดทำอะไรไม่ได้แล้วก็มีกินมีอยู่ไปที่สำคัญเนี่ย เราละหมาดไม่ขาด เราศึกษาหาความรู้ศาสนา ฮะ อะไรมันจะดีกว่านี้ผมถามชีวิตเนี่ย เราบอกว่าเราไม่รวยเราบอกเราไม่มีเหมือนคนอื่น ทำไมมันเดือดร้อนขนาดไหนใช่ไหมการที่ไม่รวยอ่ะ ก็ได้กินได้อยู่ไป ก็ไม่เห็นอดอยากอะไรเลยเนี่ย แต่ไอ้เรื่องที่เราได้ละหมาดไม่ขาดเรามีอากีดะห์อย่างถูกต้องเนี่ย พร้อมที่จะกลับไปหาอัลเลาะห์วันหนึ่งวันใดก็แล้วแต่เนี่ยเราพร้อมแล้วเนี่ย อะไรมันจะใหญ่กว่านี้หมัดที่เรามีตรงนี้ผมถามหน่อย และไอ้คนที่มันร่ำรวยที่มันมีจนกระทั่งว่าลูกเต้าจะสอนในศาสนาในเรื่องศาสนาให้ละหมาดเป็นไม่มีเวลาจะสอน หรือว่า มีเวลาก็สอนไม่เป็น ฮะสอนไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ ไอ้ผู้หญิงไปทางผู้ชายไปทางนึงขึ้นช้างลงม้าอะไรก็ไม่รู้แหละแต่รวยจังเลย แล้วท่านว่านั่นคือความสุขจริงๆหรือไง ท่านได้มันท่านอยากจะได้รถราคาสิบล้าน ห้าล้านท่านหาได้ อยากจะ มีเงินมีทองใช้อย่างฟุ่มเฟือยแต่ว่า ในบ้านไม่มีใครรู้ศาสนา ไม่มีใครมีอีหม่านสักคนหนึ่งมีก็ร่อแร่แล้วก็ละอีหม่านเนี่ย แล้วท่านก็จะต้องตายวันหนึ่งวันใดไปไม่รู้จะหมดลมกันไป พอเราหมดแล้วก็หมดกันในเรื่องทรัพย์สินมันเอากันได้ที่ไหนปัญญามัตที่เรามีอยู่ตรงนี้บางทีเราเพลินไป เราเพลินไปเราสามว่ามันไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่นี่ว่าอยู่มานานแล้วก็เท่านี้แหละ ไปคิดว่าเนี่ยมัตที่ได้เนี่ยมันเท่านี้เอง นึกใหม่ที่ว่าโอ้ย ถ้าเราไม่อยู่แบบนี้เนี่ยไปอยู่อย่างอื่นเนี่ยคงไม่ได้แบบนี้นึกอย่างนี้บ้างดิ ถ้าลองไปรวยถ้าเต็มที่นะมันจะมีเวลามานั่งเรียนไหม ไม่ได้ภารกิจโอ้โหจะต้องทำมันนั่นต้องเขียนบัญชีต้องเรียกลูกน้องต้องเฝ้าลูกน้องเฝ้าธุรกิจทำงานจนกระทั่งไม่มีเวลาให้กับการเรียนรู้ศาสนา จะชวนไปฟังศาสนาโอ้โหงานมันขนาดนี้จะไปได้ยังไงฮะ จะละหมาดให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นจะมาน่ะตัวใครตัวมันใครว่างใครก็เอาไม่ว่างก็ไม่ต้องอะไร ไม่ได้กิน เละละเกะกะกันไปเพราะฉะนั้น พยายามพูดพวกเราทุกคนส่วนใหญ่แล้วอยู่ในสภาพที่ว่าอัลลอฮ์ให้เนียมัตดีๆแล้วเราก็อย่าเผลอตัวที่จะไปลืมว่า มันน้อยไปหน่อยหรือเปล่ามันน่าจะได้อะไรให้มันจังกว่านี้ จนกระทั่งว่าไปหาภาพที่มันเกินเลยแล้ว พอหลังไปไปได้มากๆแล้วทำอะไรไม่ได้เหมือนเก่านี่ก็จะแย่แล้วนะ ตรงนี้ดีแล้วนะครับอัลลอฮ์ให้ไว้เหมาะสมกับทุกคนที่สำคัญ มีอิบาดะห์แล้วก็มีอะกีดะห์ มีอิบาดะห์มีอะกีดะห์สุดยอดของชีวิตไม่มีอะไรดีกว่านี้ ท่านนบีอีซานะครับเป็นผู้ที่ ได้รับข่าวการยืนยันของท่านนบีมุฮัมมัดอัลลอฮ์ได้บอกเอาไว้ในกุรอานว่าอิซกอลาอีซาบนุมัรยัมยาบะนีอิสราอีลอินนีรอซูลุลลอฮิอิลัยกุมมุซัดดิกัลลิมาบัยนะยะดัย จงรำลึกถึงเมื่อนบีอีซาได้กล่าวกับพระนางนบีอีซาบุตรของมัรยัมได้กล่าวกับบันิอิสราเอลว่าฉันนั้นเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ที่ถูกส่งมายังพวกท่าน เพื่อเป็นผู้ที่ยืนยัน ในสิ่งที่ อยู่ระหว่างเตารอดอยู่ต่อหน้าเตารอด วะมุบัชชิรัมบิรอซูลินแล้วก็เป็นผู้ที่มาแจ้งข่าวดีกับใครครับ กับคนที่จะมาเป็นนบีหลังจากฉันชื่อ อะห์มัดมิมบะดิสมุฮุอะห์มัด ในคัมภีร์อินญีล ในคัมภีร์อินญีลเนี่ย เป็นคัมภีร์ที่พูดว่านบีต่อไปหลังจากเจ้านั้น ชื่ออะห์มัด เออแล้วก็ไม่ได้ชื่อมุฮัมมัดอ่ะพี่น้องนบีมุฮัมมัดเนี่ย มีหลายชื่อชื่ออะห์มัดก็คือมุฮัมมัด อะห์มัดก็ได้มุฮัมมัดก็ได้ ในสวรรค์นะเรียกทั้งอะห์มัดทั้งมุฮัมมัด ชื่อของนบีนบีอีซาเนี่ยเจอเนื้อหาของคำว่านบีมุฮัมมัดตั้งแต่อยู่ในคัมภีร์เตารอห์แล้วคัมภีร์อินญีลแล้วตั้งแต่นบีมูซาตั้งแต่นบีอีซา บอกว่าคนที่จะเป็นนบีหลังจากฉันนั้นคือ อะห์มัด ฟะลัมมาจาอะฮุมบิลบัยยินาติกอลูฮาซาซิฮรุมมุบีน เมื่อ ความชัดเจนข้อแจกแจงทางคัมภีร์ได้มาปรากฏขึ้นบรรดาบานีอิสราเอลเนี่ยความที่มันดื้อก็บอกว่าอืมเล่นไสยศาสตร์อีกแล้ว ว่าอย่างเงี้ยโดยตลอด เล่นไสยศาสตร์อีกแล้วกล่าวหาว่าท่านนบีอีซาเล่นไสยศาสตร์ พี่น้องประวัติในช่วงนี้นะฮะคิดว่าเวลามัน อาจจะไม่พอผมคิดว่าจะจะต้องใช้เป็นช่วงที่สองต่อในโอกาสต่อไปซึ่งจะเป็นสัปดาห์ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่า เราจะเรียนรู้ว่านบีอีซาจะลงมาทำอะไรนะก็ต้องรู้ก่อนว่าประวัติของนบีอีซาเริ่มต้นยังไงเกิดยังไงเดี๋ยวจะเอาให้ดูนิดนึงในหนังสือที่เราพิมพ์แจกกันไปนะครับที่อาจารย์ถากได้รวบรวมมาไว้เนี่ยเกี่ยวความเชื่อที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ใช่การใส่ร้าย ในดิเรกเอาความเชื่อของกอริยานีมาสอนจริงๆอย่างเช่นเรื่อง ความเชื่อที่บอกว่าท่านนบีอีซามีพ่อเนี่ย กุลามอะห์มัดก็คือเป็นหัวหน้ากอริยานีบอกว่าอัลมาซีฮ์อิบนุมารยัมเคยทำงานเป็นช่างไม้กับพ่อ นี่คืออะไรกอริยานีเชื่ออย่างนั้น บอกว่านบีอีซานั้นเคยทำงานเป็นช่างไม้กับพ่อ ชื่อว่ายูซุฟอันนัจญาตเป็นเวลายี่สิบสองปี นี่กอริยานีเชื่ออย่างนี้ แล้วก็ดิเรกอยู่ในหนังสือของดิเรกบอกว่าท่านนบีอีซามีพ่อ เช่นอย่างคนอื่นๆมีกัน นี่คำพูดของนายดิเรก เขียนไว้ในหนังสือ อาซัลมุซอฟฟาอันดับที่สิบสอง หน้าที่สามสิบสองและในหนังสือบายานกุรอานเล่มสามหน้าดัชนีหมวดอ ซึ่งการอธิบายต่อไปได้พิสูจน์ว่าเด็กต้องมีพ่อแน่ และอ้างอีกนะครับในบายานกุรอานเล่มสามหน้าห้าร้อยเก้าสิบสองและอ้างไว้อีกว่าใน ในหน้าที่หกร้อยบอกใน ในไบเบิลหมายถึงในคัมภีร์ไบเบิลมีหลักฐานชัดๆว่าเยซูหรืออีซาเป็นลูกของโยเซฟ เป็นลูกของยูซุฟนัจญาต การเชื่อว่าเกิด มีพ่อก็ดีหรือไม่มีพ่อก็ดีไม่ได้ทำให้ผู้นั้นออกนอกอิสลาม กล่าวไว้ในหนังสือพยานกุรอาน คนที่เชื่อว่านบีอีซามีพ่อก็ดีไม่มีพ่อก็ดีเนี่ย ไม่ได้ทำให้ออกนอกอิสลาม ความเชื่อแบบนี้นะ อุลามะของอิสลามเนี่ยลงมติเอกฉันท์ใครที่บอกว่านบีอีซามีพ่อ เป็นกาเฟรแต่ดิเรกกลับมาออกฮุกกลมเองว่าคนที่เชื่อว่านบีอีซามีพ่อไม่มีพ่อเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการตกศาสนา โอ้โห จะไหวอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ไหวไหมเนี่ยจะเอามาจัดงานเฉลิมฉลองเชียร์กันแล้วเอามาขายกันหนังสือเนี่ย นบีอีซามีพ่อเนี่ยใครไปเสร็จอุลามะเป็นอิจมะอุลามะเลยกุรอานบอก ใครเถียงกุรอานเนี่ยคนนี้กลับมาแปลเอาเอาแนวการแปลมาจากกอริยานีบอกว่ามีพ่อ แค่เรื่องเดียวเนี่ยอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงนะแค่เรื่องเดียวนี่ก็เรียบร้อยละ นะเรียบร้อยละ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก่อนเลิก เรื่องมุอญิซาตพวกกอริยานีเชื่ออะไรไว้นะครับกรณีกอริยานีสายอามัดียะบอกว่ามุอญิซาตคือสิ่งที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ต่างๆของอัลเลาะห์ที่เป็นกฎธรรมชาติ ยังไง มุอญิซาตคือสิ่งที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ต่างๆของอัลเลาะห์ที่เป็นกฎธรรมชาติ มุอญิซาตนี่เขาได้บอก ของที่ มนุษย์ทำไม่ได้ สิ่งที่เกินความสามารถของมนุษย์ มุอญิซาตที่เกิดขึ้นกับบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยถามถามว่ามันคืออะไร ฮะคือสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ใครก็ทำไม่ได้นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นแหละ ทำให้เกิดขึ้นเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่านี่คือนบีแท้รอซูลแท้ แต่พวกกอริยานีบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติไม่น่าแหละเขาถึงไม่เชื่อเรื่องของมุอญิซาตที่เกิดขึ้นกับนบีเช่นนบีมูซาเอาไม้เท้าตีไปบนท้องทะเลเขาก็บอกว่า เป็นเรื่องที่น้ำทะเลแห้งพอดีก็ไม่เชื่อมุอญิซาต นะเรื่องนกที่ผมเล่าให้ฟังตะกี้เนี่ยเอาดูสิ อิบราฮิมกอเรชีบอกว่าความจริงท่านนบีอีซาไม่ได้สร้างนกจริงๆ แต่ท่านจำลองจากดินดังรูปนก จำลองจากนี้คือปั้นเอาดินเป็นรูปนกอีกในหนึ่งนกเกนั่นเอง อัลลอฮ์สั่งให้เป่า เป่าเข้าไปในตัวนกแล้วนกก็เป็นขึ้นมาบินได้นะ แบบเดียวกับงูในเรื่องที่ท่านนบีมูซา เขียนว่านบีมูซา มันไม่ใช่งูจริงๆแต่เป็นประหนึ่งงูอ่านบีมูซาเอาไม้เอาไม้เท้าโยนลงไปกลายเป็นงูในตอนนั้นที่สู้กับนักมายากลเขาบอกไม่ใช่งูจริงๆแต่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเหมือนงู มันเป็นมุอญิซาตที่เราทำให้มันกลายเป็นงูแล้วก็กินกินงูของนักมายากลหมดเลยอ่ะ ทีเดียวก็บอกว่ามันไม่ใช่งูหรอกเป็น เป็นการเปรียบเทียบ อีกอันหนึ่งดังนั้นจงเอานกมาสี่ตัวแล้วเลี้ยงมันให้เชื่องแก่เจ้า เนี่ยแสดงว่าเรื่องของนบี อิบราฮิมเอานกมาสี่ตัวแล้วก็เลี้ยงให้เชื่อง เลี้ยงให้เชื่องนะครับบอกไว้งั้น ปัญหาอีกข้อหนึ่งก็คือท่านนบีอิบราฮิมได้เลี้ยงนกจนเชื่องแล้วสับมันเป็นท่อนเอาแต่ละท่อนไว้ที่ภูเขา แล้วเมื่อเรียกแล้วมันก็รวมตัวกันเป็นตัว มันก็รวมตัวกันเป็นตัวต่างกลับมายังท่านหรือเปล่า อายะนี้ไม่ได้หมายความเช่นนั้นถ้าหากผู้ใดจะเข้าใจว่าท่านนบีอิบราฮิมได้กระทำเช่นนั้นจริงๆเป็นการเข้าใจเกินกว่าที่อัลกุรอานระบุไว้ แปลความเชื่อนี้มาจากไหน แปลความเชื่อนี้มาจาก ของกอริยานีไม่เชื่อว่าท่านนบีอีซาสับนกจริง แปลเป็นอื่นเลยแปลว่าเอามาเลี้ยง ปฏิเสธอัลกุรอาน อืมผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเขาป้องกันกันทำไมอะนะ เรื่อง เสี่ยงต่อการเป็นมุสลิมต่อการตกศาสนาเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะมา จะมาพูดกันเป็น ไม่เป็นนายนิดหน่อยผิดนิดหน่อยอะไรไม่ใช่เรื่องเพราะนั้นพี่น้อง จุดยืนตรงนี้สำคัญ ทุกคนต้องรักษาไว้ในเรื่องของศาสนาถ้าเห็นว่ามันเป็น ความเชื่อที่ทำให้ออกศาสนาอิสลามไปเนี่ยเราต้องแก้ไขต้องบอกกล่าว แต่ถ้าหากว่าเขายังยืนยันแบบนั้นก็คนละทางกัน หรือใครจะมองว่าไม่เป็นไรหรอกท่านมีอะกีดะห์แบบนี้ก็ ก็ร่วมกับฉันก็ได้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เชื่อแต่ว่าเรามาร่วมทำงานกัน สูตรนี่มันเป็นสูตรของใครผมไม่เคยเจอ ฮะสูตรของใคร ปฏิเสธ อัลกุรอาน ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านท่านมาสอนศาสนาร่วมกับผมคุยกันเรื่องอื่นอย่าคุยเรื่องนี้ สูตรใครนี่ผมไม่เคยเจอ ไม่รู้ไปเอามาเอามาจากไหนเอามาสอนเอามาใช้กันในสังคม ฮะ จะบอกว่าไม่จริงไม่ใช่ก็เถียงก็ไม่ได้หลักฐานก็พอ หนังสือก็มีให้ดู ก็มันเป็นนะเราอย่าไปพูดมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวต้องให้เกียรติกันในสิทธิความเชื่อ ไม่ได้ศาสนาก็ไม่ได้สอนอย่างนั้น ถ้าใครปฏิเสธกุรอานไม่เชื่อมุอญิซาต มันก็ต้องบอกต้องเตือนถ้าหากว่าไม่เลิกก็มาอัสสลามแล้วกุมดีนุกุมแล้ว อยู่กันได้ยังไง มันสังคมมันเป็นอย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าไม่รู้เขาจะเอาอะไรกัน ผมไม่เข้าใจนะว่าจะเอาอะไร เอาพวกเพื่อที่จะรักษาให้ความเป็นกูฟรนั้นอยู่ไปด้วยกันอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นปัญหาหรอกเขากูฟรก็กูฟรส่วนตัวของเขาแต่เราคุยกันเรื่องอื่น ไปเอาสูตรนี้แบบไหนผมต้องบอกไม่ไม่เจอ เคยเจออุมมะของท่านนบีที่เป็นอุลามะเขาสอนศาสนากันอย่างนี้ไง แต่ยุคนี้ทำแบบนี้ ก็เป็นเรื่องอันตรายที่ทุกคนต้องอะไรระวังรักษาตัวเองอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลซัมบัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆอฟฟาราวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์